โอ้แล้วก็นี่ครับเข้าไปชมในไลฟ์สดได้ครับในเพจลูกทรายกองดิน นี่ครับเพจค่ายมวยลูกทรายกองดินครับมามีไลฟ์สดประจำค่ายครับเจ้าวิว
ว่าไง ว่าไงบาลี
เอ่อเจ้าวิวขึ้นไปนั่งข้างบนมันจะโดดลงมา เอาครับคู่ที่สามก็ได้ของบุพยาครับไอ้หนุ่มนครบาลครับ เจอกันได้ของซุปเปอร์แชมป์ครับกิติสุบรรณครับในคู่ที่สามเตรียมตัวเลยแล้วคู่ที่สี่ป้อมเพชรครับไอ้หนูนครบาลเช่นเดียวกันเจอกับทางด้านเอซีอี ชายคลองอาคาเดมี่ เอซีอี
อีชี อีชี
เอซีอี
บาลีอี อีชีอี อีชีอี อี อีอีอีสระอีอ่ะอีชีอี อีชีอี อีชีชีชีอี สระอีหมดเลยอีชีอี อ่าคู่ที่สองครับแม่น้ำลูกแมนกับ
และคู่ที่ห้าครับนวดน้ำมันรอได้เลยทางด้านของเพชรรุ่งเรืองครับ สินชัดชัยครับเจอกับทางด้านของมังกรเพชรบิงสตูดิโอครับ
คู่ต่อไปก็มารอขึ้นมุมได้เลยครับ มุมแดงเนี่ยภูพยัคฆ์ครับ ไอ้หนุ่มนครบาลนะครับมุมแดงคู่ต่อไป ซุปเปอร์แชมป์ครับมุมน้ำเงินจากสองปิติสุวรรณ
เอาครับมาทางด้านของนี้ครับมาทางด้านของ แม่น้ำครับโอ้ลูกพอแมนครับ
อ่าคู่ที่สองครับ
ขายสายของดินนี่ไม่ต้องกลัวครับในเรื่องการว่าไหว้ครูกันหรือว่าทางด้านนี้ครับการทำไหว้ครูนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาราด้านี่ครับได้รับชนะเลิศ ได้ถ้วยรางวัลมาแล้วครับในการไหว้ครูที่ปทุมธานี
อ่า
นี่ครับที่จำได้ครับ
ครับผม
อ่าเพราะว่าวันนั้นไปเชียร์อยู่เหมือนกันไปดูด้วยครับ มามาราด้านี่ไหว้
อ่าครับ
ครูสวยเลยทีเดียวครับ
คู่ต่อไปครับมาเป็นคู่ที่ ยกที่หนึ่งมาเริ่มกันแล้วจ้าเอาระหว่างมาตอนนี้ยังไงมุมแดงนี่ก็มามุมแดงนะครับมาแล้วก็มาน้ำก็ได้มาเลยนี่ก็มาตะเกียบโก้แล้วก็คนละดอกคนทีมาต่างคนต่างแล้วมาคุณเตะมาผมเตะไปอย่างไรคนละดอกคนละทีมาแล้วก็โอ้
ขวาขวา
ยังไงโอ้โหนี่มีมันนี้
โอ้นี่มีหมัดหนึ่งสองก็มาจะได้ก็ไม่น้ำเอาเว้ยตะเกียงแก้วมาเอายังไงครับมาแล้วโดนขวาเลยครับแม่น้ำนี่ย้ำมาทีตามมาแล้วตู้ตามด้วยหมัดก็มาเป็นชุดเหมือนกันครับ เอาเว้ยนี่ครับมาไม่ถอยครับไม่ได้กับแม่น้ำมาดูต่อหัวแก้วขวาก็ใช้ความรู้กระโดดขวาตัวดอกครับคนละทีคนละดอกคนละทีคนละดอกยังไงเว้ยเอาไปได้กับแม่น้ำมาดูนี่คำสายตาที่มุ่งมั่นเอาเข้ามาแล้วก็แพ้ขวาไปก่อนครับ
ไม่ใช่ครับไป
ยังไงก็มายังไม่หยุดยังไม่หยุดอย่าหยุดอย่าช้อนเลยครับมาแม่น้ำนี่เดินบทตัวตีโอ้สายขวาแล้วมากระแทกไปครับเอาเลยแล้วตามนี่ขวาแข้งครับมาไปจุดก็แม่น้ำนี่ครับมาเอาเว้ยจังหวะนี้ยังไงโอ้น่าสะบัดเลยครับว่าแลกกันคนละทีใครดีใครอยู่เว้ยเอาครับมามาดูตอนปลายปลายน้ำปลายปลายน้ำใครจะหมดปลายปลายน้ำใครจะหมดถอยเอาครับมายังไงครับว่าจะประเด็จศึกเลยหรือเปล่าได้บอกแม่น้ำ
ยัง ยัง
ไปกันต่อครับ
เอาครับต่ออย่างนี้ไปก็ต่อว่ากันใหม่ก็มายังไงเอาก็มายังอยู่ไม่ออกก็ยังเสียเสียยังอยู่หนีอยู่เสียว่าสักคนเลยยังไงเตะขวาไปแล้วก็มานี่ก็แม่น้ำเตะขวาแล้วก็ต่อยซ้ายแล้วก็มานี่มาเป็นชุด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 เอา เอาตะเกียบแก้ว
เอา
มาซ้ายมานี่ก็มาตะเกียบแก้วมานี่ก็รอมานานใส่เป็นชุดไปเลย
เอามาดูต่อครับว่าโอ้ดูครับว่าจะกาดครับกาดไปปิดจมูกนักมวยหรือเปล่าครับ
อ่า มา
มาดูกาดอยู่แล้วมาเข้าไปปิดจมูกนักมวยครับ
แล้วหมดยกที่หนึ่งกับ
อาสนามมวยครับที่จะขึ้นในคู่ต่อไปครับมาเบิกนวมได้เลยจ้ะ นี่ครับคู่สามคู่สี่ก็มาเบิกนวมก่อนครับ มาเบิกนวมเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ
ครับผมอ่ะไอ้ตัวของมันยกที่สองเอาเร็วรอมันยกสองยกแรกมันสูสีมาดูยกสองเร็วไหมยังเดินยังเดินเดินแล้วก็มาเลยเตะมาตักเกียร์เก้าตักเกียร์เก้าไปสนแล้วเดินอย่างเดียวซ้ายแล้วก็เตะขวาเตะขวาเยอะเลยแล้วก็แข้งซ้ายกลับมาเข้ามานี่ก็ไม่น้ำเอาเข้ามามีถึงไอ้โก้ตลอดมันใจมาเอาเข้ามาไงขวาไปดูน้ำเ
แม่น้ำสีแดงครับแม่น้ำสีแดง
ตามได้ตามได้
ดี๋ยว
เอาเตะตะล่างมาดูกันต่อว่ากันไหนก็มาทางด้านของแม่น้ำจะแผ่วเบาหรือเปล่าจากไงก็มาแล้วจังหวะนี้เดินอย่างเดียวแล้วทางด้านของตะเกียบแก้วแล้วมาดูกันมาถีบตามมาโอ้แล้วแม่น้ำสวนด้วยขวามาจังหวะนี้ก็มามาจะทำงานได้หรือเปล่าทางด้านของลูกแม่น้ำ
เอาก็มากรรมการแยกบทแยกบทไปกันต่อว่ากันไปเอาเดี๋ยวรอมาหาอยู่แรกแข่งกันแล้วยังไงยังเดินยังซ้ายยังไงดีมาตะเกียงตะเกียงตะเกียงแก้วเตะขวาแล้วมาเตะขวาวิ่งไป เอาก็มายังไงขยับมาตะเกียงแก้วมาลำตัวซ้ายขึ้นมาแล้วก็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  จังอยู่จังอยู่ไปกันต่อยังไงเอาไปกันต่อว่ากันใหม่ก็มาเถอะ
เอาไว้แยกกันก่อนครับมาจังหวะนี้ยังไงโอ้เราว่ามาเป็นฝ่ายถอยตั้งรับไปให้ยืดๆครับทางด้านของแม่น้ำเอาเว้ยตะเกียงแก้วเป็นฝ่ายเดินมาแล้วแทงเข่ายัดใส่โอ้เอาเว้ยมาจังหวะนี้มาจะแก้กันยังไงครับโอ้วันนี้มาดูแล้วมันจะตะเกียงแก้วยกแรกมาดูเชิงกัน
แล้วตัวกลับมาเอาเลยระหว่างแรกกันแล้วตอนนี้มาไม่มีใครถอยไม่มีใครถอยแล้วเดินอย่างเดียวแล้วมาเตะขวาไปอย่ามามาหนึ่งไม่เป็นไรให้จับมาตะเกียงแก้วเตะขาไปถึงแล้วก็มาซ้ายขวาเลยเข้ามา น้ำลูกน้ำมันยังไงอ่ะแล้วตอนนี้มางานโกงงานโกงเอาก็มาไปกันต่อไปกันต่อขยับกันไหนก็มาในทีที่สองเองโอ้โหขวาตอนนี้เอาเลยซ้าย
เอาเว้ย เหมือนกันครับ
แล้วก็ โอ้โหมีโต้กลับเข้ามาแล้วก็
โอ้ตัวที่สองครับโอ้โหนี่ครับมาเตะหยุดเดินเลยครับโอ้มาเป็นชุดครับ
ห้าสอง เอาเข้ามายกที่สามยกสุดท้ายมา แล้วจ้า นี่ครับมาดับเบิลครับยกนี้ครับเอาเข้ามาจะออกรองน้ำเสียอะไรบ้างแล้วเดินต่อเลยเข้ามาดูครับยังไงแล้วเดินตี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 เอามีสวนมีสวนแล้วเอาเข้ามาซ้ายขวาแล้วเตะตี
ยังครับบางนี่ยังครับ
ตีต่างคนต่างตีก็ยังไงเอาครับยังไงก็มานี่ครับตะแก้วขยับมาแล้วก็เตะขวาเลยเตะขวามาเตะขวาเลยเอาเข้ามายังไงเดี๋ยวมาถามว่าตีตีตีโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไงยังไงก็มาดูตะเกียบแก้วตะเกียบแก้วมาดูเข้ามาเอาเข้ามาตรงนี้แล้วก็แล้วก็ตีตีซ้ายขวาแล้วก็เอาเข้ามามีสวนมีสวนลูกน้ำลูกน้ำยังไงลูกน้ำจะกลางได้ไหมเปล่า ครับกรรมการแยกก่อนแยกก่อนมาจากคนนี้แล้วกรรมการแยกก่อนก็ไปกระต่อเอาเลยเราบ้านเลยอยากเลยอยากเลยเราเจอเราเจอยังไงอยู่ยังอยู่แล้วก็ว่าเขาแล้วกลับมาแล้วก็ยังไงบักเอ้ยเตะเอาลงในลงในลงในแล้วอยู่ เอาครับมาไปกันต่อไปกันต่อ ยังไงมาขยับก็เดินมาเตะขวาแล้วต่อยซ้ายเตะขวาขวาเลยครับเอาครับยังไงก็มาในจังหวะนี้ขยับเข้ามาในก็เดินมาครับอย่าลงน้ำเดินมาเดินยังไงก็มาในครับตะเกียบตะเกียบเตะเตะ ไปได้ไม่ถนัดไม่ถนัดเอาเข้ามากรรมการแยกก่อนขยับเข้าไปก็ลงน้ำขยับมาเตะขวาไปทีเตะซ้ายมาเล่นขึ้นแล้วก็ยังครับยังไงยังอยู่ยังอยู่ยังไงวางแข้งแล้วแล้วก็เอาครับยังไงจังหวะนี้โอ้โหเอาไท้ท้าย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 ไปตายยกแล้วก็เอามาคนละทีคนละทีคนละดอกว่ากันไปก็มาเอาเลยก็มาแล้วก็ยกยกสุดท้าย เอาครับหมดยกสุดท้ายก็มาเดี๋ยวมาดูกรรมการ อ้าว กรรมการจะชูให้สักกันไหน แล้วนี่ก็มาสักครู่ก็มา กรรมการผู้ตัดสินแล้วก็ชูมือไปร่องน้ำน้ำเงินครับมา นี่ครับน้ำเงินครับอย่างด้าน นี่ครับตะเกียงแก้ว สอกิติสุวรรณครับมานี่ครับโอ้ยกที่สามนี่เดินอย่างเดียวเลยครับแก้วหามา ครับอะไรก็มาขอบพระคุณขอบพระคุณจะได้นี่ครับค่ายมวยทั้งสองค่ายด้วยขอบคุณครูมวยด้วยจ้ะ